ว้าว ว้าว ว้าว
ที่แรกและที่เดียวในไทยเอารถสภาพดีพร้อมใช้พร้อมโอนมาขายกันถูกๆ ชั่งกิโลขายโลละไม่กี่บาท มาดูกันนะครับว่ารอบนี้มีรถอะไรกันบ้าง อย่างคันนี้เป็น Mazda 3 Hatchback 5 ประตูนะครับ รถสภาพดีพร้อมใช้งาน ขายแค่โลละ 58 บาทเท่านั้น และอีกหนึ่งคันก็จะเป็น Mitsubishi ปี 2011 เกียร์ออโต้ เครื่องดีเกียร์ดีแอร์เย็นนะครับ ขายโลละ 58 บาท ใครเอาแพ็คคู่เหลือโลละ 50 บาทเท่านั้นนะครับ รถ 1 คันราคา 1,000 กิโลเท่านั้น เอาไปคูณเองนะครับ 1,000 กิโลก็ 50,000 บาท 2,000 กิโลก็ 100,000 บาท ได้รถสภาพดี มีรับประกันเครื่องยนต์ดีมาลองขับมาลองใช้งานดูได้เลยว่าดีจริงหรือเปล่านะครับ เครื่องดีๆ แอร์เย็นๆ มีเล่มทะเบียนต่อภาษีได้ โอนได้ที่ขนส่ง ขายแค่โลละ 58 บาท หรือแพ็คคู่โลละ 50 บาทเท่านั้น ใครสนใจโทรด่วนกล้วยโฮมคาร์ รถคุณภาพดี มีรับประกันหลังการขาย และเป็นรถเอามาชั่งกิโลขายกันถูกๆนะครับ